อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมหาสีลังวิโสทะเย
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติตัทอัญชลีอันทิวลังอายาจทา สันติทะสตาปลักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศล ธรรมา อัปยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายัสมิงสมัยเย โลกุตลังชานังภาเว ตินิยานิกังอ ปัจจยคามิงทิติคตานังปะ นายปะธมายภูมิยาปฏิยาวิเวเจวกะ เม หิปะธมังทานังอุปสัมปัจจเว รติทุกขา ปฏิปทางทันทา
ปิญญัง
ทุกขา ปฏิปทางขิปปาเพญญังสุขา ปฏิปทางทันทาเพญญังสุขา ปฏิปทางขิปปา
ปิญญัง
ตัสมิงสมัยเยผัสโส โหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเม ธัมมา
กุศลายสมิสมเย
โลกุตลังทานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเตติกตานังปะ นายปัทมายปุเมยาปฏิยาวิตังกวิจารานังบัวปัสมาทุติยัง
ชานัง
ตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมัง
ชานัง
อุปสัมปัจจวิหารติทุกขา ปฏิปทางทันตาเพญญาทุกขา ปฏิปทางขิปปาเพญญังสุขา ปฏิปทางทันทา
ปิญญัง
สุขาปฏิปทางขิปปาเพญญังตัสมิง
สมเย
ปัสโสโหติอวิ
เอ โหติเม
ธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลา
ยสมิง
สมัยเยโลกุตลังทานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิง
เอติคตานังปะหา
นายปัทมายภูมิยาปฏิยาวิเวเจวกาเมหิปัทมัง
ชา
อุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาเพนยังสุญญตาทุกขาปฏิปทังขิปปาเพนยังสุญญตังสุขา ปฏิปทังทันธาเพนยังสุญญตังสุขา ปฏิปทังขิปปาเพนยังสุญญตังตัสมิง
สมเย
ปันโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเม
ธัมมา
กุศลายัสมิงสมัยเย
โลกุตรังชานัง
ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติกตานังปหานายปฐมายภูมิยาปฏิยา
วิตา
บวิจารานังบุปสมาทุติยัง
ชานัง
ตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทัง
ทันธา
ปิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาปิญญาสุญญตังสุขา ปฏิปทังทันธา
ปิญญัง
สุญญตังสุขา ปฏิปทังขิปปาปิญญังสุญญตังตัสมิง
สมเย
ปัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศลา
ยสมิ
สมัยเยโลกุศลังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติกตานะปหานายปัทมายภูเมย ปฏิยาวิเวเจวกาเมหิปัทมัง
ชานัง
อุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาเพนยัง
อา
ปณิหิตังทุกขาปฏิปทางขิปปาภิญญังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทางทันทา
อินยังอัปปนิหิตังสุขา
ปฏิปทางขิปปาภิญญังอัปปนิหิตังตัสมิงสมัยเย
ปัสโส
โหติอวิเคปโหติอิเมธัมมากุศลากตเม
ธัมมา
กุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตลังชานังภาเวตินิยา
นิกัง
อปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายโพเมย ปฏิยาวิตังกวิจารานังบัวปัสมาทุติยัง
ชานัง
ตติยัง
ชานัง
จตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมัง
ชานัง
อุปสัมปัชเวหรติทุกขาปฏิปทางทันทาเพญญาอัปปนิหิตังทุกขา ปฏิปทางขิปปาเพญญาอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทางทันทา
อินยัง
อัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทางขิปปาเพญญังอัปปนิหิตังตัสมิง
สมเยปัสโส โหติอวิ
เกโปโห ติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลา
ยสมิง
สมัยเยโลกุตลังชานังภาเว
ตินิยานิกังอปัจจยคามิ
ทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายโพเมยาปฏิยาวิวิเจวกะเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัญจวิหรติทุกขา ปฏิปทางทันธาเพนยังฉันทาติปัตเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตาติปัตเตยยังวิมังสาติปันเตยยังทุกขา ปฏิปทางขิปปาเพนยังฉันทา ติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังสุขา ปฏิปทางทันธาเพนยังฉันทา ติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยัง
วิมังสา
ติปันเตยยังสุขา ปฏิปทางขิปปาพิญญังฉันทา ติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังตัสมิงสมัยเยผันโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลาสัตเมธัมมา
กุศลา
ยสมิงสมัยเย โลกุตลังชานังภาเว
ตินิยา
นิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิย ปฏิยาวิตังกวิจารานังบุปสมาทุติยัง
ชานัง
ตติยังชานังจตุทัง
ชานังปัทมังชานัง
ปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขา ปฏิปทางทันธา
ทินยัง
ฉันทา ติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังทุกขา ปฏิปทางขิปปา
พิญญา
ฉันทาติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสาติปันเตยยังสุขา ปฏิ ปะทังทันทา
พิญญัง
ฉันทาติปันเตยยังวิริยาติปันเตยยังเจตาติปันเตยยังวิมังสาติปันเตยยังสุขา ปฏิปทางขิปปาพิญญาฉันทาติปันเตยยังวิริยาติปันเตยยังเจตาติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังอทุกขมสุขา ปฏิปทางทันทาพิญญาฉันทา ติปันเตยยังวิริยาติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังอทุกขมสุขา ปฏิปทางขิปปาพิญญัง
ฉันทา
ติปันเตยยังวิริยา ติปันเตยยังเจตา ติปันเตยยังวิมังสา ติปันเตยยังตัสมิงสมัยเยผัสโส โห ติอวิเคโป โห ติอิเม ธัมมากุศลา